อัปเดตข่าวสารล่าสุด สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
กลุ่มนี้โชคดีรับเงินไปแล้ว หนึ่งพัน บาท อีก สองพัน บาทจะเข้าบัญชีวันไหน กลุ่มไหนได้บ้าง
รับสูงสุดถึงคนละ สามพัน บาท
ฟังรายละเอียดในคลิป
สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ แจ้งข่าวดีพรุ่งนี้เงินเข้าทั่วไทย สามสิบ กันยายน รับเงินรอบแรกคนละ หนึ่งพัน บาท และล่าสุดนะคะ แจกเพิ่มอีก สองพัน บาท รวมรับสูงสุดคนละ สามพัน บาท รีบฟังด่วน อย่าพลาดโอกาสรับเงิน กลุ่มไหนได้บ้างที่จะได้รับเงินในส่วนตรงนี้ และเช่นเคยค่ะ ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติงบประมาณรายจ่าย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งบกลางวงเงิน หนึ่งพันห้าสิบ ล้านบาทเพื่อจ่ายเป็นค่าตอบแทนและค่าเสี่ยงภัย ในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโควิด สิบเก้า แก่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านจำนวน หนึ่งล้านสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ราย และอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานคร อสส จำนวน หนึ่งหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย ได้รับเงินคนละ ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ในเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวม สอง เดือน กำหนดวันจ่ายแล้วนะคะ นั่นก็คือวันพรุ่งนี้ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับทีเดียว หนึ่งพัน บาท ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มอสม และอสส ด้วยนะคะ และล่าสุดเงินอสม สองพัน บาท คณะรัฐมนตรีอนุมัติวงเงิน สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท เป็นค่าตอบแทนอสม และอสส จำนวน หนึ่งจุดศูนย์ห้า ล้านราย ระยะเวลา สี่ เดือน ตั้งแต่เดือนมิถุนายน ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คนละ สองพัน บาท เช็คเงินอสม สองพัน บาท เข้าบัญชีวันไหน โครงการค่าตอบแทนเยียวยาชดเชย และค่าเสี่ยงภัย สำหรับการปฏิบัติงานของอาสาสมัคร สาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม ในการเฝ้าระวัง ป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในชุมชน โดยจะโอนเงินอสม ในอัตรา ห้าร้อย บาท ต่อคนต่อเดือนระยะเวลา สี่ เดือน ตั้งแต่มิถุนายนถึงกันยายน ส่วนเงินอสม สองพัน บาท จะเข้าบัญชีวันไหน เดี๋ยวทางช่องจะรีบติดตามข่าวสารมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ